โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Back 4 Blood นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเต๋เช่นเคยนะครับผ
สวัสดีครับคน
ม โอเค
Be sure I'm good.
เกม Back 4 Blood นะครับ
What am I saying? I'm great.
ตอนนี้ก็เพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อกี้เองครับผม ไป ทุกคน
คุณคิดใช้ 300
มันเล่นยังไงนี่ มันเล่นยังไงในเกมนี้ นี่เสียงซอมบี้
อุ้ยอันนี้เจ๋งโคตร
เสียงซอมบี้ตึมเลย
ผมว่าทุกคนไปเลยโคตรพร้อม
ไป เราไปเลยดีกว่า
นั่งหน้าก็นั่งยองนะ
โอเคเพื่อน อุ้ย ซอมบี้
เงิน50บาท
โอ้ย เกมนี้
Do we have a plan?
อะไรกันเนี่ย
Or are we,
นี่มันคืออะไรกันเนี่ย
winging it as usual?
<laughs> อุ้ย ซอมบี้
อุ้ย Barrett
อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
โอ้ my god
Sniper rifle.
sniper เล่นไหมอะ
เอาเดี๋ยวเอาเองเดี๋ยวเอง มี Barrett ว่ะทุกคน
ทุกคนแม่ง Barrett Barrett แล้วโคตรแรงเลยนะ Barrett อะ
Ammo over here.
มีกระสุน SMG
ตรงนี้มีหู
คืออะไรเพื่อน
ไม่บอกหรอก
โอเค
กล่องดีกล่องดี ออกมาดิ
มันจะใช้นี่นะทุกคน
อย่าลืมเช็คห้องให้ทุกห้องนะ
เช็คแล้วไม่มีไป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 
เผื่อมันจะมีเงินมีของอะไรอยู่
ไปต่อเลยดีกว่าทุกค
ไปไปเดี๋ยว ต้องนำไปเลยนำไปเลย
น
เดี๋ยวผมคุมหลังให้ผมมี sniper rifle
นี่เพื่อนตังนี่
sniper rifle
โอเค
rifle
อ๋อ มันเป็นเกมแนวแบบ เย็ดเคโอ้ย
ตรงนี้มีกระสุนอยู่
ซอมบี้โคตร เยอะ
Ammo here.
<laughs>
sniper rifle
Eyes wide, ears open.
นี่มันเกิดอะไรกันนี่ นี่มันเกมยี่อะไรเนี่ย
เคลียร์ห้องด้วยนะเคลียร์ห้องด้วย
<laughs>
อย่าบูลลี่เกมครับโอ้เกมเขาทำมาดีๆไอ้
เอ้ยด้านนายมึงยืนทำอะไรอยู่ยืนข้อสมบัติ
คืออะไรอ่ะ
มีตังมีตัง
Special Container ได้แล้ว
มีตังนี่ตรงนี้รู้สึก โอเค
ไหนอะ
อู้ กูตกใจเหี้ยเปิดปั๊บเจอซอมบี้ปั๊บเลย
อะไร ระวัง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 
It's like the collapse.
ทุกคนได้ยินเสียงซอมบี้กันไหมเสียงซอมบี้แบบเยอะมากบานเลยเยี่ยบานเลยเสียงซอมบี้แบบบานเลย
เสียงอะไรอ่ะ คุมกันด้วยจ้าคุมกันด้วย
โอเคทุกคน
Oh yeah, got a machete here.
ช่วยด้วย
Got what you need right here.
โอ้
<laughs> ยี่ซอมบี้โคตรเยอะเลยไม่
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
ยิงหัวเพื่อนมันยิงหัวเพื่อนได้ด้วยนี่หว่า
เองน้อง
I hope.
มาดิเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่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 
อีแตกเลยค่ะถอยมาถอยมาถอยมาเดี๋ยวสไนด์สองเองแมว
เยเคเดี๋ยวสไลด์ส่องเองสไลด์ไม่ยิงได้ทีละนัด
แมว
Never work.
แมว
ตายซะพวกโง่
แมว แมว หมดยังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วสุดท้ายแล้วเพื่อน
ระวังตรงไหนไม่ยอม
มี
ไม่ยอมอุ้ยยิงทีทะลุสองตัวไม่ยอมโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 ยิงหัวอุ้ยอุ้ยยิงหัวเพื่อนอุ้ยยิงหัวเพื่อน
ยิงหัวหนู
อุ้ยอุ้ยยิงหัวเพื่อน
เว้ย
มันยิงกันได้ด้วยนะเกมนี้ระวังด้วยเพื่อน
ที่กระสุนอะไร
โอเค
ไม่ยอม ไม่
นี่นี่ นี่นี่ตายซะพวกโง่ไอ้พวกโง่ แม่งผีกันเช้ามาแน่เลยตาแดงกั่งเลย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
นี่ครับ
เหี้ย
ผมบอกให้ว่าเกมนี้นี่สิ่งที่โหดที่สุดไม่ใช่ปืนครับแต่เป็นมีด
อุ้ย อุ้ย ไม้ตีหัวพ่อมึง <laughs> มีไม้ตีหัวพ่อด้วยนะ
นี่ไง นี่ไงตีหัวพ่อเหรอฮะ
นี่นี่ตรงนี้มาเปิดได้ เปิดได้ไหม
อะไรอ่ะไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ตังค์ไม่พอโอนเงินมาให้ได้ปะ
โอ้มีอยู่มีอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้วไม่ได้ซื้อมาผมต้องถือไอ้เนี่ย ผมต้องถือของเวทอะเราจะได้500เดี๋ยวค่อยซื้อด่านหน้าแล้วกัน
อ๋อโอเคโอเค ไปลุยกันต่อทุกคน
ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย
ถอยมาถอยมายิงแล้วถอยยิงแล้วถอยยิงแล้วถอย นั่นแหละ
เฮีย อุ้ยกูตกใจบ้าเปล่าโผล่มาแบบนี้
ใจเย็นๆบางละจันบางละจันบางเอ้า
โอ้
บางละจัน
ไม้ตีหัวพ่อไม้ตีหัวพ่อ
นี่
อุ้ย
ไหนดูดิ เฮ้ยนี่ไง
ยังไง มึงอยู่นี่อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ
เฮ้ยเชื่อผมเถอะอย่าเลิกใช้ปืนเถอะใช้มีดเถอะจริง
มันเลื่อนมันลดไงเพื่อน
Quit that, doofus!
ๆเฮ้ย
Or someone really gets hurt!
จักกี้จักกี้จัก กี้
เกมนี้ไม่เหมาะกับเยาวชนที่ต่ำกว่าอายุ18
คุ้มกันที
ปีนะครับเลือดสาดเต็มหน้าจอเลยดูดิอุ้ยจ็อกกี้
ตายตายตายจักกี้ตาย
Need this.
โอเค
นี่มีกระสุนนี่
Ammo here.
มีกระสุนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยกระสุนในนั่นนี่หว่า SMG นี่หว่า
นี่ไง
อุ้ยอุ้ย
เอาค่ะ
อะไรใครยิงวะ
อะไรเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน ระวังกานะขอร้องไม่เอาแล้วนะกา
<laughs> อีกา เกมนี้คืออีกาเป็น
กาเกมนี้คือต้องระวังมากนะครับทุกคน
สิ่งที่อันตรายมากเลยนะครับทุกคน พยายามอย่าไป
เกินกว่าคำว่าอันตรายมากไปอีกนี่เผลอๆไม่เอา
ยุ่งกับอีกานะครับทุกคนเกมนี้เป็นเอ้ย
อะไรอะไร
ใครยิงอีกาวะใช่หรือเปล่า
เพื่อนเราหรือเปล่า
ไม่ใช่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  อ๋อกูนึกว่าใครยิงอีกา อะไรกันนี่ ทุกคนอยากดูกันไหมถ้าเรายิงอีกามันจะเป็นยังไง
แม่มเข้าหัวนะครับผม ถ้าประชาชนอยากรู้ก็เอาเลย
ทุกคนอยากดูกันไหมถ้าเรายิงอีกามันจะเป็นยังไง ลองดูหรือเปล่า
แต่กูไม่อยาก โอ้ย
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
โอ้ย
ยิงอีกาวุ่นวายจัดเลยครับทุกคน มันจะเรียกซอมบี้มา
คือจริงๆมันไม่ใช่อีกาเลยมันเขียนว่า bird
ใช่แต่เราเรียกอีกาโอ้ตัวใหญ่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 
แต่จริงๆมันคือนกผมไม่มีสไนนี่ไงตัวนัดเดียวแตกครับ
นี่ไง ตัวแตกไปดิ
นั่นอะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
กระสุนกระสุน
อ๋อกระสุนสไนสวยเลย
โอเคเอากระสุนสไนเปล่า
ระวังนะทุกคนเดินกด control กด control เดินนะ
โอเค ผมลงมาด้านล่างเลยนะ
อุ้ยเกือบยิงวัด
โอ้ย โอ้ยไม่ต้องเกือบแล้วเพื่อน
นี่ไง
<laughs> มึงยิงกูแล้วเพื่อน
นี่
<laughs>
นี่บางละจันบางละจันบางละจัน มาดิวะ
โอเคโอเค
กูนี่แหละจะไปกู้กรุงศรี
มาดิ
แต่พอกูไปแล้วกสิกรปิด
มาดิ มาดิมาดิ มาดิกูไปแล้วกสิกรปิดก็มี อะไรครับเนี่
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ย
machete
เฮ้ยปืนว่ะ
ไอเอ่ย ปืนพกเหรอ
ใช่มันใช้กระสุนส
เฮ้ย Desert Eagle Desert Eagle นี่ดีมากปืนนี่แรงมาก
ไนว่ะ รีเสิร์ช นี่กระสุนสไนกระสุน SMG
ขอบคุณครับ
Pistol here. Ammo here.
ไปไหนกันต่อนี่เพื่อนออกนี่หว่า
เดี๋ยวนะทางนี้
ออก จำได้ว่าออก
this way ระวังนะอย่าลืม
ขอร้องอย่ายิงอีกานะจ๊ะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ นี่ไงล่ะ Desert Eagle
มันเป็นเกมที่แบบ
Desert Eagle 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 Eagle
ซอมบี้เยอะมากเฮียซอมบี้มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮียนึกว่าอีกา โอเค โอเคเราจะผ่าน
นี่อะไรอ่ะ Toolkit
ไหนอะเพื่อน
เฮ้ย ทำไงดีวะ กลับไปเก็บปะกลับไปเก็บมันนู้นปะ
จะไปเก็บตรงไหนอะ ไม่ต้องก็ได้
กลับไปใช้ toolkit ปะ
Over there.
คุณไม่ตกใจ
เราเดินมาเรื่อยอุ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
ไม่กลับจริงเหรอ
ดำเนินเรื่องไปก่อนอุ้ย มึงโผล่มาแบบทำให้กูตกใจตลอดเลย
กลับไหมเนี่ยตกลงกลับไหม
ไม่ต้องกลับก็ได้เพื่อนดำเนินเรื่องดีกว่า
โอเคได้
เราไม่ใช่สาย save เนื้อหาเพื่อน
กำลังตามไป กำลังไปทุกคนกำลังไป
กระสุน เราไม่ใช่สาย save เนื้อหาเพื่อน
ก็จบแรกๆไปได้อย่างง่ายดายนะครับ
ก็จบเหยียดเคจบ take แรกแล้ว
ปิดตู้ อีจี้
พี่จี้จบแล้วทุกคน
ปีอ่ะ
โอเคเจอกัน take 2นะครับผมโอเคครับทุกคนเข้าสู่ take ที่2นะครับ ก็เป็นด่านที่2นะครับ สำหรับเกม Back 4 Blood นะครับ ตอนนี้มันก็เป็นเปิดเซิร์ฟ beta ให้ทดลองใช้ทดลองเล่นกันอยู่นะครับลองเล่นลองใช้กันดูได้ทุกคน ลองเข้ามาโหลดใน Steam มันดูได้ครับผม โอเค
Take my list and check it
ไป
เรามาซื้อ
twice.
ได้
ของกันดีกว่า
Enough guns and knives.
โอ้ตอนนี้ตังมีตั้ง900เพื่อน
ใช่เพราะว่า
ใช้ได้
M199 อ๋อ แล้วก็ยา ระเบิดนี่ไม่ต้องกันเก็บตังค์ไว้ที่เหลือ
เอา
Let's go kick some ass.
เอาเลยยิงกูทำเพื่ออะไรเนี่ยบอทดู
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรเพื่อน
ใครยิงหนู
เฮ้ยมัน ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย อุ้ยเสียงนั้นอยู่ไหนวะ
อะไรอะ
เสียงตัวเกาะกำแพงไอ้เหี้ยเสียงสไปเดอร์แมนอยู่ไหนวะ
เสียงอะไรวะ ไหนวะไหนวะ
สไปเดอร์แมน เสียงสไปเดอร์แมนอยู่ไหนวะ
นี่ไงเจอแล้ว
ไหนวะ
นี่ไงล่ะสักนัดไหมเล่าฮะ
เอาปลาล่าไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนกลายเป็นซอมบี้
ถามจากใจว่าเอาสักนัดไหม
เย็ดเค อุ้ยไอ้เหี้ยบอส
อะไรอะไรไหนไหนไหน
ทุกคนบอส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 ไอ้เหี้ยบอสโผล่รีบรีบเลยรีบเลยรีบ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 วิ่งเลย
ทำไมรีบไปกันจังเฮ้ยอะไรเนี่ย
รีบวิ่งเลยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงได้นะยิงได้เดี๋ยวผมส่องมาจากไกลๆส่องมาจากไกล
Locked, loaded,
คุณตีคุณตีมานี่ก่อนคุณตี
ๆนี่ไงเรา
ตีเพื่อนตีมานี่ก่อน
นี่ไงเราอยากสู้อ่ะนี่
อยากลองดูเหรอ
เออสู้เลยสู้เลยอยากรู้
น้ำปะล่ะ
มันจะ
กระ
มีอะไร
สุนเราพอปะล่ะ
ดึงเข้ามาแล้วผมยังสไนอีก129 นัดอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
สู้ได้อยู่แล้วอย่าไปกลัว
เฮ้ยยิงหัวเพื่อนอุ้ยไม่สู้ไม่ได้ว่ะ
สู้สู้ได้ผมยิงข้างหลังอยู่
ยิงข้างหลังอะไรข้างหน้าตอน
สู้ได้
ข้างหน้าตอนนี้แม่งอู้ยี่ซอมบี้เยอะแยะเลย
ล่อไว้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  ล่อไว้เดี๋ยวยิงข้างหลังไว้เรื่อย
โอ้ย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 กูมาคนเดียวเพื่อน เยี่ยบอทแม่งก็วับ
ๆอืม
ตอนเรามีแค่2คนนะครับเราก็เข้า
เออ ครึ่งหลอดแล้วเออ นิดเดียวอดทน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยในห้องนี้ตายหมดแล้วเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ล่อไว้ล่อไว้ เอาไปช่วยใช่ไหมโอเคเอาวิ่งไปทางนั้น เอ้ย
เย็ดเค
ครึ่งหลอดแล้วนี่
ยิงไปเพื่อนยิงไปยิงไปยิงไป
โอเคโอเค
เดี๋ยวเคลียร์ในห้องนี้เอง เอ้ยบอทแม่งเป็นภาระว่ะเพื่อน
ไม่หนีแล้ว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  หนีแล้ว
บอทแม่งโคตรเป็นภาระเลย
ใจเย็น
เกือบตาย
ไอ้กาดหนึ่งคน
กูจะแตก กูจะแต
เปรี้ยว
ก
เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
กูจะแตก
ใครมันยิงนักหนา วะ
What the fuck was that? Ooh, that's gotta hurt.
Something's over there.
ที่กูจะแตกเมื่อกี้กูเห็นได้เลยว่ากูจะแตก
สวัสดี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 นี่ไง
นี่ระเบิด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 
Over there.
ยิงหนึ่งได้ถึงสองครับผม
ตีระเบิดเพื่อนด้านหลัง
อะไรอะไร
ระเบิดระเบิดด้านหลัง
ไหนใครระเบิดอ๋อ
ไม่ ระเบิดมีระเบิดด้านหลังอยู่ให้เก็บ
ระเบิดไฟโมลิทอฟ มีห้อง toolkit ป่ะ
I haven't seen this many ridden since the collapse.
ฮะ
ห้อง toolkit
ใช่เหรอ
Shit, maybe not even then.
เนี่ย
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
นี่ห้องฮิวนะห้องฮิวนะตรงนี้ มาฮิวได้
โอ้
อุ้ยอุ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้
อันนี้ทำไมมาเยอะแยะอย่างนี้เนี่ย
เคลียร์ทางก่อนดิเดี๋ยวค่อยมา เคลียร์ทางให้หมดก่อน
ไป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  อุ้ยเหี้ยอย่างเยอะเลยซอมบี้
โอเค กดตัววีอะแทงได้นะ โอเคได้แล้ว
ใช่คอตวีต่อย <laughs> ต่อยบอทในสัตว์
เคลียร์แล้ว
โอเค
อะไรเนี่ย
เรา
recharge นั้นได้สามอะ
ฮิวกันก่อนฮิวกันก่อนดีกว่า
ให้เพื่อนฮิวได้ปะ
ฮิวได้ฮิวได้
ไม่มันไม่ฮิวอะบอลมันไม่ฮิว
บอทไม่ฮิวเลยเพื่อน
เอาฮิวให้มันทั้งนั้น
I dressed as a nurse for Halloween once.
มันตาย ก็เดี๋ยวอย่าเอาตัวนี้เอาตัวนี้
Seems like a fucking stupid idea now.
Appreciate it.
Here, let me help you.
ฮิวให้มันอ่ะไม่ต้องฮิวให้มันก่อนก็ได้ตัวนี้ไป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 
ไปเดินทางเดินทาง
โอเค
เฮ้ยนี่ของอะไรอ่ะ
เก็บระเบิดดีกว่าเป็นระเบิดครับผมกระสุนสไนบานเลยเนี่ย โอ้ย มึงยิง
วัดหนึ่งวัด เอาไอ้นี่มาให้ผมก่อนดิ
เอาอะไรเพื่อน
อันนี้เอาบอ
Quit moving around.
กระสุนสไนอ่ะ
ท เอาเดี๋ยวเอานี่
I don't have to do this, you know.
บัตรมานี่บัตรอยู่ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่เพื่อน
ผมจะฮิวให้คุณหน่อย โอเคเลือดจะได้เต็มเต็ม
โอเคงั้น จำเอานี่
โอ้อะไรอะ
160 นัดเพื่อน
Meds over here.
โอ้สวยมากพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคไปไปไป เราจะจบสควอตนี้ไว้เพื่อน
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเสียงอะไร
เอ้า
Let's do this.
เหี้ยเปิดประตูนี้ไม่ได้นี่หว่า
ทำไมอ่ะ
ถ้าเปิดประตูนี้ไม่จะแห่มังกรบานเลยหรือเปล่า
ทำไมวะ ทำไมวะ
มันมีเสียงแจ้งเตือนไง
ทำไมวะ ทำไมวะ
โอ้ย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 
โอ้ ย
โอ้ยเหี้ยมาจากไหนเยอะแยะ
ไม่มีกระสุนเอี้ยมันด้วย สวย
หมดตี้ครับผมก็หมดไปดิโอ้ยพวกซอมบี้
อุ้ยเงินเงินเงิน
เงินเหี้ยเงิน เหี้ยกระสุนเงิน
โอ้โหรวยรวยรวย
กระสุนไอ้สัตว์กระสุน AK นี่หว่าไอ้นี่ AK ดีเปล่า
เอาไปแล้วเอาไปดิหวนนะ
เออ AK น่าจะแรงกว่าปืนอันนี้นะ
AR here.
ไปทุกคนไปไปไป
นี่อะไรอ่ะ อุ้ยวัด M16 M4 ก็มี
M4 นั่นแหละที่เราใช้เมื่อกี้
เฮ้ยนี่ไงทุนคิด เปิดกล่อง
ใช้ AK ดีกว่าเปล่า AK น่าจะแรงกว่า
นี่อะไรอ่ะ
อุ้ยบอส
Define <gasps> โคตรเงิน
เฮ้ยบอสไอ้เหี้ยบอส
สเปเชียลเก็บเสียงรอรอรอ อยู่เพิ่งได้ไหม คือ แป๊บนึงนะ มาเอาของอยู่เนี่ย
คือ กูได้ยินเสียงบอสด้วยเพื่อน
ใน วัดในวัดในวัด
ด้านหน้าเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวมาแน่
บอสเกิดเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเลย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 
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งสู้สู้สู้อะสู้
วิ่งก่อนวิ่งออกด้านนอกก่อนอู้บอสไอ้เหี้ยไม่เห็นเลยกูแล้ว
บอสเหรอ บอสวิ่งถอยกลับไป
บอสเหรอ
ให้บอสรับตีนมันไม่เป็นไร
โอเคให้บอสรับดิ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
โอเคทุกคนบอสจะตายแล้วครับผม
เฮ้ยตายแล้วนี่ตายแล้วนี่ ใช่ปะตายแล้วตายแล้วเห็นไหม
อ้าวทำไมบอสมันกระโปงจังอ่ะ
ไม่รู้อะไรกัน
No free hug!
อะไรมันนักกันหนานี่ จะมาทำไมนักหนา
อืมหัวไปดิ
Exit's ahead!
อ๋อมันก็บอสตัวเดิมนี่ว่า
ดูบนรถด้วยนะว่ามีอะไรตกหล่นอยู่เปล่า
โอเคทุกคนเราเคลียร์
เกมนี้ต้องเกมนี้จำกัดอายุคนนะครับ
ใช
ใครดูใคร่ที่อายุต่ำกว่าก็ เรียกพ่อเรียกแม่อะไรมาดูด้วยเนาะ มันไม่เหมาะเท่าไร่
ใช โลกเกมมันแบบโอ้โหเลือดสาดอะน้องๆ
เลือดสาดปากกระเซ็นเลือดกระเด็นเข้าตาเลยครับโอ้
Need this.
เป็นประเภทที่แบบว่าเลือดเต็มจอครับ
นี่อะไรอ่ะ
ที่เลือดเต็มตัวเลย
Sniper rifle here.
ไอ้วัดเอาไปหมดเลย
<laughs>
เชี่ย อยู่ๆของก็หายไปหมดเลย
เฮ้ย เฮีย
เดี๋ยวยูให้คนนี้ก่อนดิ
พยายามจะยิงก่อนนะครับด้านล่าง
Sniper rifle.
เลยอย่าเพิ่งลงไป
I'll be fixed up soon.
อยู่เฉยๆดิ
นะทุกคน โอ้ยโอ้ยใครยิงกูเนี่ย
นี่อะไร ก่อน
มึงปีนได้ด้วยซอมบี้
ซอมบี้ก็มีมือมีตีนะอย่าลืม
ซอมบี้ ทุกคนซอมบี้เกม
Stronger together.
Back 4 Blood แม่งปีนได้ด้วยครับผม เกมแม่งโรคจิตที่ผาย
วัดมานี่ดิ
กูยืนด้านล่างแล้วเพื่อน
Firecrackers here. Quit moving around. I don't
โอเคเพื่อนเอานี่
อะไร
have to do this, you know.
นี่ไปนี่จำ
โอ้ยไม่ต้องเลือดเต็มยายิวยายิว
ยูเอส
Shotgun here. I'm ready. You ready?
ลองยิงรถดูด
ตัวเอี้ยวเลยิ
ลองยิงรถดูดิ
วัดขอละ
โอเคเข้าห้องไปเข้าห้องก่อน
Firecracker.
นี่อะไรอ่ะ ก็หัวแต่
เข้าบ้านก่อนไหม
ตรวจของรอบๆก่อนดิตรวจของรอบๆก่อน เพราะว่าเรามีภารกิจเราได้500เหรียญถ้าเกิดเราเก็บของเสร็จได้
Need to reload.
หมดแล้วหมดแล้ว
ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
ตรงนี้มีอะไรวะ
นี่มีเงินเห็นไหม มีเงิน
ไม่มีอะไรมีเงินใช่
มีตังค์มีตังค์
ไปเข้าห้องเข้าห้องเข้า
มีปะ มันไม่เจอกล่องเลยอ่ะ
โอเค
นี่อะไรอ่ะพี่การ์ดฟรี750หรอ
750 บาท
อ๋อ 25 Swam Sport อุ้ย
ซื้อได้ซื้อได้เอาเปล่า
ไม่แพงเกิน750ไม่คุ้มหรอกมันบอกว่า
โอเค
ความสามารถของการ์ดคือสลับอาวุธเร็วขึ้น
โอเค
จากปืนพกไปเป็นไอ้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่
โอเค ตอนนี้คือแบบ ปิดประตูโอ้
Want to get your asses in here?
อ๋อ
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาเอา
เดินถอยหลังมาเดินถอยหลังมา เออ
We're all still breathing, so that's something.
โอเคปิดประตูจบฉากนี้หรือเปล่า โอเคครับผมจบ ฉากที่2นะครับโอเคเจอกันในฉากที่3นะครับผม